ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมานั้น เสาหลักถึงไม่เคยเอาชนะอสูรข้างขึ้นได้เลย วันนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามีเหตุผลอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปเริ่มฟังเนื้อหากันนะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการ spoil อนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ถ้าหากใครไม่โดน spoil ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หน่วยพิฆาตอสูรมีจำนวนสมาชิกที่น้อยมากๆ และคนที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกำลังของเสาหลักเนี่ยถึงเป็นกำลังที่สำคัญมากๆ และฝั่งของอสูรเองก็กระจายตัวอยู่หลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นแล้วหน่วยพิฆาตอสูรก็ต้องกระจายตัวด้วยเช่นกันครับ โดยเสาหลักแต่ละคนจะมีพื้นที่เขตการดูแลเป็นของตัวเอง และเวลาที่เสาหลักออกปฏิบัติหน้าที่นั้น ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่เพียงลำพังนะครับ หรือไม่ก็เอาสมาชิกในหน่วยไปด้วย เวลาออกปฏิบัติหน้าที่ทีนึง ก็ต้องลุ้นโชคด้วยนะครับว่าอสูรที่เจอนั้นเป็นระดับไหน เป็นอสูรธรรมดาธรรมดา หรือว่าเป็นสิบสองอสูรจันทรา ข้างขึ้น หรือว่าข้างแรม โดยปกติแล้วอสูรข้างขึ้นก็ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆ การที่จะจัดการอสูรข้างขึ้นหนึ่งตนนั้น จะต้องใช้เสาหลักอย่างน้อย สองถึงสาม คนขึ้นไป อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าอสูรข้างขึ้นใช่ว่าจะเจอง่ายๆ และหน่วยพิฆาตอสูรเองก็ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอสูรข้างขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับความแข็งแกร่ง ความสามารถ รูปลักษณ์หน้าตา ทำให้เวลาเสาหลักเผชิญหน้ากับอสูรข้างขึ้นนั้น เสาหลักจะต้องแก้หน้างานอย่างเดียว ต้องศึกษาเองระหว่างการต่อสู้ ถ้าหากพลาดขึ้นมา สิ่งเดียวที่รออยู่ก็คือความตาย แล้วทำไมหน่วยพิฆาตอสูรจึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับอสูรข้างขึ้นเลย เพราะว่าเสาหลักทุกคนที่ได้เข้าต่อสู้กับอสูรข้างขึ้นนั้น ก็ไม่มีใครรอดจากการต่อสู้เลยสักคน ทำให้ไม่มีใครกลับมาบอกความสามารถของอสูรนั่นเอง ทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า เวลาที่เสาหลักต่อสู้กับอสูรข้างขึ้น เขาต้องพบเจอกับอะไรบ้างนะครับ แน่นอนว่าเสาหลักจะเข้าต่อสู้กับอสูรทันที โดยอาจจะมีผู้บริสุทธิ์ที่อาจจะโดนลูกหลง และต้องคอยปกป้องด้วย เพราะฉะนั้นการปะทะกันจึงเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ อย่าลืมนะครับว่าฝั่งอสูรนั้น เขาไม่ต้องกังวลเรื่องคนรอบตัว อสูรข้างขึ้นไม่สนอยู่นะครับว่าคนรอบตัวนั้นใครจะตายบ้าง ใครมาขวาง ก็แค่ฆ่าให้หมดเท่านั้นเอง ทำให้ฝั่งของอสูรก็จะสู้ได้เต็มที่กว่าเสาหลักนะครับ ถ้าหากตัดปัญหาพวกนี้ออกไปล่ะ ไม่มีผู้บริสุทธิ์ เสาหลักสามารถต่อสู้อย่างเต็มที่ ณ จุดนี้ก็อยู่ที่ฝีมือของเสาหลักแล้วนะครับว่าเขาจะสู้แล้วถ่วงเวลาได้นานแค่ไหน อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ การที่จะเอาชนะอสูรข้างขึ้นได้นั้น ต้องใช้เสาหลักอย่างน้อย สองถึงสาม คนขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วเสาหลักจะต้องต่อสู้จนกว่ากำลังเสริมจะมา แน่นอนครับว่าคนที่เรียกกำลังเสริมมานั้น ก็ต้องเป็นอีกาคาสึไก โดยต้องเสียเวลาวิ่งกลับไปบอกที่ฐาน หรือว่าจุดที่มีเสาหลักประจำการอยู่ใกล้ที่สุด และต้องเสียเวลาที่เสาหลักและกำลังเสริมจะเดินทางมาอีก แน่นอนครับว่าก่อนจะถึงเวลานั้น เสาหลักที่ต่อสู้กับข้างขึ้นอยู่ก็คงตายไปแล้ว และฝั่งของอสูรเองก็คงหนีไปแล้วด้วย หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมไม่ส่งเสาหลักไปปฏิบัติภารกิจทีละสองคนไปเลย ผมจะบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ กำลังของเสาหลักนั้นสำคัญมากๆไม่ได้มีแค่จุดเดียวที่มีอสูรโจมตีนะครับเสาหลักจึงต้องกระจายตัวออกไปเพื่อจะให้มันสมดุลกันนะครับพอเวลาที่เสาหลักแจ็คพอตไปเจอข้างขึ้นเสาหลักจึงต้องต่อสู้โดยลำพังและการที่เสาหลักจะได้เจอข้างขึ้นนั้นเรียกได้ว่าต้องลุ้นดวงเอาเลยก็ได้และฝั่งของหน่วยพิฆาตอสูรเองก็ไม่รู้ตำแหน่งที่อยู่ของข้างขึ้นด้วย ถ้าทางหน่วยพิฆาตอสูรรู้อยู่แล้วว่าข้างขึ้นอยู่ไหนก็คงส่งเสาหลักไปอย่างน้อยสามคนแน่ๆ ขอสรุปเลยนะครับว่าสาเหตุที่เสาหลักไม่เคยชนะในนั้นเกิดจากเสาหลักต้องต่อสู้โดยลำพังกับอสูรข้างขึ้นและเวลาต่อสู้อย่าลืมนะครับว่าเสาหลักก็ยังคงเป็นมนุษย์อยู่เขายังเหนื่อยได้ยังบาดเจ็บได้ถ้าพลาดขึ้นมาก็หมายถึงชีวิตของเขาเลยและนี่ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดนะครับว่าทำไมกว่าร้อยปีที่ผ่านมาเสาหลักถึงไม่เคยเอาชนะข้างขึ้นได้เลยเพราะว่าต่อสู้หนึ่งหนึ่งกับอสูรข้างขึ้นนั่นเองเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญเลยกด subscribe ผมด้วย